บอกเลยว่าวันนี้เพื่อนของผมเนี่ยต้องได้คนคุยอุ้ยคนนี้ที่เล่นซักซีดนี่กูมาถึงยุคที่แบบจะมาเป็นหนุ่มแล้วกูต้องมานั่งดูนมหมอวะทุกคน โอเคครับทุกคนก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับออนจับผมให้หน่อย
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เบาๆ
ได้ยัง
มันจัดนานมึงเห็นไหมเนี่ย
ปวดเยอะจังวะไม่ได้ทำฟรีนะเว้ยกระเป๋าอะจะเอาไหม
อ่ะหันหน้ามา หันหน้ามา จัดให้ชั่วโมงนึงเลย
ก็วันนี้ครับทุกคนเอาออกไปก่อนดิ ใส่ดีกว่าน่าเกลียด ไอออนนี่แบบทรงผมใหม่กูด้วยกูกะแบบมาแบบหล่อๆเกาหลีด้วยมึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยก็คือวันนี้ครับทุกคนเพื่อนของผมเนี่ยเขาเพิ่งไปดูดวงมาครับดวงของปี 2021 มันบอกว่าหมอแม่นมากมันบอกว่าปีเนี่ยคือปีทองของมันทำธุรกิจก็เจริญใช่ป่ะแล้วก็จะเจอคนดีๆเจอคนที่แบบมาเปย์มึงหรือมึงต้องเปย์เขา
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะใครจะเปย์ใครเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยผมก็เลยจะมาเติมเต็มความฝันนั้นจะทำให้แบบดวงของมันเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ครับคือกูอะเบิกเงินมาให้แล้ว
จริงดิ
จริง 30,000 บาทเพื่อเติมเงินเข้าไปในแอป VB แอป VB ที่แต่ก่อนที่มึงคุยโดนเท
เอาอีกเหรอ
แต่ครั้งนั้นแค่10,000 เดียวครั้งนี้ 30,000 บาทบอกเลยว่าวันนี้เพื่อนของผมเนี่ยต้องได้คนคุยแน่นอนคิดมุกไว้ให้มึงเยอะเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมขอตัวใส่วิกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจีบผู้ชายใน VB กันอันนี้บอกกันนะครับเสื้อที่ผมใส่อยู่เสื้ออ่อนนะ ได้กลิ่นด้วยครับ <laughs> โอเคครับทุกคน
เฮ้ยเป็นผู้หญิงหน่อยดี
เอาแค่ตัวพอมึงจะไปหาผู้หญิงต้องผู้หญิงต้องทำไงวะผู้หญิงต้องทำไงวะ
พูดค่ะสิ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ย <laughs> ไม่กินไว้แต่ คือแบบผมไม่ได้แต่งหญิงนานไงก็เลยแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่แบบน้องๆที่ต้องการดูความแบบฮาๆความเกรียนๆอะไรเงี้ยวันนี้พี่อาจจะไม่ค่อยมีนะเราต้องแบบแต่งเป็นหญิงอ่ะเราก็ต้องอินกับบทอุ้ยเมนมาขอใส่ผ้าอนามัยก่อนแป๊บนึงเมนมา
เรียบร้อย ไม่แม่ไม่
อ๋อไม่มีไม่ได้เหรอโอเคอ่ะเราก็พร้อมแล้วเห็นคอยไหมที่เรามี 110,414 บาทแล้วก็ชื่ออันนี้เป็นชื่อเก่าเราสายเปย์ไม่เทนะคะอะไรเปลี่ยนชื่อหน่อยรูปก่อนเอาหน้ามึงเอาหน้ามึง
กูทำไมถึงหน้ากู
เอาไหล่กูเลยเอ้ยวาดรูปหัวใจดีกว่าปะวาดรูปหัวใจปะวาดรูปหัวใจดิขอวาดรูปหัวใจแป๊บนึงครับทุกคนคือรูปเนี่ยมันสำคัญครับทุกคนมันเป็นสิ่งแรกที่แบบเราจะเห็นกันเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวหัวนมหลุด
โทษโทษโทษ เยโด
ถ่ายดิแหมแล้วเขียนซันนี่เลยนะล้างออกปะเนี่ย
ออก
โอเค mini heart ด้วย <laughs> โอเคชื่อ
ชื่อ
ซอออนปทุมวัน ซอออนพร้อมเปย์
เออ
เรียบร้อยแคปชั่นตามหารักแท้คือวันนี้เราบอกเลยเรามาตามหารักแท้เราจะดูที่นิสัยนะเว้ยเราจะไม่เอาที่หน้าตาพอเราเข้าไปปุ๊บแบบเอ้ยหล่อว่ะแล้วเปย์ไม่ได้เราต้องคุยก่อนแล้วเราค่อยเปย์เข้าใจปะเนี่ยจะไม่ดูที่หน้าตาโอเคป่ะ
มาถึงก็ดูผู้หญิงก่อนเลย
ก็เข้าไปดูก่อนว่าแอปเขาแบบ
โอ้
ดีหรือเปล่าอะไรงี้ดูว่าแบบงานดีไหมแอปเนี่ย VB อ่ะขอคิวก่อนพลอยนิชา PC อุ้ย
เอ้ยอะไร
ขอนิดนึงมีตั้ง 100,000 อนันต์จุดเป็ดครับ
เอ้ย เป็นอะไรวะ
IG
มึงส่งเหรอ
ครับยังไม่ส่งอุ้ย
เฮ้ยอีนี่
เป็นคอนเทนต์ทันหรอวะ <laughs> พอไว้ก่อนไม่เป็นไร
มาหาคู่ให้กูหรือมาหาเมียให้ตัวเองเอาดี
มาขวาก็สองอย่างเหมือนหว่านแหเดี๋ยวหาให้มึงก็ได้มาเดี๋ยวเราไปเข้าห้องบนสุดเลยดีกว่าอุ้ยคนนี้เอิร์ธปะใช่ปะที่เล่น SuckSeed เอิร์ธ
โลนะโลอะไรก่อน
เออ
SuckSeed
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มาแล้วเฮีย
ใช่ใช่มี100,000ย่าส่ง100,000
เอ้ยสวัสดีค่ะมีมุกไหมมีมุกไหมขอมุกดีขอมุกเลย
สวัสดีนะครับซอออนพร้อมเปย์อ่ะเจอกันนี่สวัสดีฮะธนาวัฒน์สวัสดี
เฮ้ยเขาทักก็แล้วเขาทักก็แล้วขอมุกเร็ว
รถไฟอาจมีหลายรางแต่ถ้ามีเธออยู่ข้างๆเราจะไม่หลายใจ
ว้ายคำคมบาดใจ
วิดิทัศน์พ่อชื่อธวัชชัยพี่
รถไฟ
อาจมีหลายราง
ชื่อธีรพลน้องชื่อธนาอากงชื่อฉันอาม่าชื่อบุญเกียว
พ่อชื่อธวัชชัยไอ้ธวัชชัย เอาไม่ได้เอาไม่ได้
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะฮะ
เอ้าก็เขาบอกชื่อพ่อเรารถไฟ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
อาจมีหลายราง
ทุกคนวันนี้โปร
แต่ถ้า
หลายรางหลายราง
กูได้หมดนะครับผม
ล้างเน่าซะด้วย
ขอบคุณที่ติดตาม
แป๊บนึงกูลน กูเป็นเหี้ยอะไร พร้อมยังแต่ถ้ามีเธออยู่ข้างๆกูเป็นอะไรวะพิมพ์ผิดเยอะจัง
กูไม่ได้ผัวแล้ววันเนี้ย
เขาว่าละเขาว่าละ
รถไฟอาจมีหลายรางแต่ถ้าเธออยู่ข้างๆออนจะไม่หลายใจ
เขาดูรูปเขาดูรูป
ดูลูก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรส่งไปก่อนหลอกกูชอบ
กูบอกว่าส่งไปสัก 100,000
แค่เธอยักคิ้วคนสมุยแล้วนะฮะ
เอาประสาทไปก่อนเล่นๆนี่ 5,000 กูรวยกูมีตังค์วันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณซอออนสำหรับหนึ่งลุนะฮะ
อยากเป็นกองให้เธอตีในซักซีเขาตีกองเขาตีกองมึงไปอยู่ไหนมาวะ
เอาเหรอ กูลืมไปแล้ว
ซักซีดอ่ะ
ขอบคุณหนึ่งลุนะฮะ
ทำไมไม่ลอยด้วยวะเป็นอะไรอ่ะ
ซอออนอยากให้ทำอะไรครับ
คือ
อยากให้มาทำพี่
เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะชื่อหยาบคายว่ะร่อนได้ไหมครับ
กองให้เธอตี
ขออีกรอบได้ไหมคะ
เน็ตมันกระตุกค่ะ บอกก่อนเลยว่าแบบเด็กๆกูดูหนังเขากู FC เขามาก
จริงเหรอ
ซักซีดอะซักซีดรู้จักใช่ป่ะที่เขาขายสาหร่ายอะแบบกูชอบดูมาก
เออ อืม อืม
มึงไม่เคยดูใช่ไหมเนี่ย
กูคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาขายสาหร่ายเหรอ
หนูชอบ พี่ตอนขายสาหร่าย
ซอออนชอบหลายรอบใช่ไหมอยากเป็นกองให้เธอตีอยากเป็นคนดีที่เธอโดน
โอ้ไอ้มันจะโดนเนี่ยมึงว่ามึงโดนแล้วว่ะ
มึงส่งไลน์กูให้เขาดิ
เฮ้ย
ทุกคนเตรียมห่มผ้านะเพราะว่าเครื่องมันร้อนเลยกระตุก
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะอ๋อมันต้องเข้าตู้เย็นจริงเหรอ
ถามจริง
จริง
มึงเอาตู้
เข้าตู้เย็น ก็คือเข้าไปแล้วไปเลย
อ้าว หิวนมเลยวะนมอะไรวะ นี่กูมาถึงยุคที่แบบจะมาเป็นอย่างนี้กูต้องมานั่งดูนมหมอวะทุกคน
นมอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะรูปวัว
หน้าหนองโพ
เอาไปห้องอื่นกันแล้วกันอ่ะต่อไปลองคนนี้รอหัวชมพูครับ ไอ้สัตว์สีน้ำเอ้ย
โทษ
ไอออนเดี๋ยวนี้มึง hardcore จังวะ
กูก็ไม่รู้ว่ามึงดูอะไรกูแค่แบบ
เขาบอกว่ารอหัวชมพูกูก็บอกว่าดูว่ากูเข้าได้ไหม
อ๋อ
อ๋อหัวชมพูในนี้แน่เลย
หมายถึงไอ้นี่หรือเปล่า
อันนี้ของมุกกูเองมุกมึงอะไม่ได้
อ่ะได้
ขอโอกาสเคียงข้างเธอได้ไหมในฐานะพยาธิก็ได้นี่ส่งไปแล้ว
รับรองครับว่าเขาจะไม่กินยาถ่ายพยาธิ
100,000ส่งไป
เฮ้ยกูไม่แดกทำไมอ่ะแค่ไม่กินยาถ่ายพยาธิเอาไป30พอหมันหน้าเอาไป30พอเอาแค่นี้พอไปห้องอื่นต่อ
ไปแล้วจ้ะ
เอาแล้วเข้าตัวนี้ skinhead เพื่อจะดีโอ้ยคนนี้สไตล์กูเลยอยากโดนขย่ม
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ใช่ ตำน้ำพริก
อ๋อ
คือกูอยากรู้ว่าเขา skinhead หรือเขาหัวโล้น
ยัง
บวชมาหรือเปล่า
ไม่บวชคิวมี
ง่วงง่วงไม่ง่วงฮะอยู่ด้วยกันสออ่อนตามหารักแท้
บวชมาหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องตามหาแล้วมั้งเจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วอีดอกปากหวานมึงอ่ะอ๋อ
ไม่ใช่พระนะ
ขอคุยด้วยได้ไหม ในฐานะสายซ้อนก็ได้
เฮ้ยมึงจะเป็นตัวสำรองเหรอ ขอคุยด้วยได้ไหมในฐานะสายสอนก็ได้เฮ้ยมึงตัวสำรองเหรอ
ได้ไหมในฐานะสายซ้อนก็ได้ ไม่ต้องสายซ้อนนะอย่างนี้ต้องสายหลักเลยฮะผมให้
เอ้ย
เอาไปอีกแสน
เฮ้ยแล้วคนแรกอ่ะน้อง
เมื่อกี้อ่ะ
แล้วน้องเอิร์ธอ่ะ
เติมอีก
เงินกูเงินบริษัทออนเงินบริษัทเอาไปอีกหนึ่งทะลุเอาประสาทไปอยู่เอาประสาทไปอยู่
อุ้ยซอออนพร้อมเปย์
ส่งที่อยู่กูไปดิ
ฮะหมู่บ้านเอาไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวพาไปคุยกันในปราสาทนะ
อุ้ยเดี๋ยวครับ
ไปไหมครับผม
คุยเฉยๆเหรอ
พี่อยากคุยเฉยๆแล้วอยากทำอะไรด้วยครับผม
นั่นทอดไข่เจียวป่ะทอดไข่เจียวตอนกลางคืนป่ะเป็นคนคิดบวกอ่ะ
กูเป็นคนหิวตอนเนี้ย
ไม่กูคิดบวก
เอาเหรอไข่อะไร
เออไข่เจียว เฮ้ยเขาติดเราแล้วว่ะอันนี้คือเทคนิคครับทุกคนถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยติดเราแล้วเราอย่าไปสนใจมากถูกป่ะคือถ้าสนใจมากเนี่ยเราจะเหมือนของง่ายให้เขาแบบคิดถึงเราตอนน้องก็มีเราอยู่ในหัว
เฮ้ย เหรอ ตอนนี้ที่มึงกำลังมีใครอยู่ในหัว
น้องคนนั้นไงชื่ออะไรวะที่ไปดูชื่ออะไรวะน้องคนนั้นอะ
เฮ้ยอะไร
กูฟอไว้อะกูฟอไว้
เฮ้
เอาไปเลยน้องเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ย ถาม คำก่อน
อนันต์จุดเป็ดครับ ทำไมไปเขาลองให้กูออกก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่เคยมีเคยนะ ตัวเธอมีเมียแล้ววันนี้ ตาตีด้วยเพื่อนผมชอบ
ส่งเลยไม่ต้องพูดเยอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งถามก่อน
มึงส่งก่อนมึงส่งก่อนเลย
เฮ้ยอย่าถามก่อนถามก่อน
ลำเอียง
ใส่กางเกงนักเรียนสีน้ำเงินปะคะ
ขอดูหน่อยค่ะดูดีว่ะดูดิไอจีอะไร
เฮ้ยเงียบๆดิมึงอะ
ใส่กางเกงนักเรียนสีน้ำเงินปะคะ อยากรู้ต้องมาดูที่ห้องไหมครับพี่สอ
อายุเท่าไหร่คะเท่าไหร่มึงว่าเท่าไหร่20
8
18
อายุ2 ขวบครับพี่สอ
ไม่ต้องให้หรอกกูเคยเป็นแบบนี้กูเคยทำอย่างนี้พี่ขาผมอายุ2 ขวบขาเปย์ผมหน่อยครับรู้2 ขวบว่ามึงคุยคนนี้ไม่รู้เรื่องหรอกคือมึงแก่แล้วอะเข้าใจป่ะคือน้องเขาเด็กอยู่น้องเขาเด็กอยู่ให้ไปหน่อย
ให้เป็นน้ำใจน้องยังเด็ก
เอาไป10,000น้องไอ้ต้องใช้เงินเยอะเอาไปทุนการศึกษานะน้อง ฟังเสียงแล้วขนลุกเลยป่ะเอ้ยพี่ออนขาพี่ออน
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอมึงไม่เหมาะกับเด็กเว้ยอันนี้แนวแบดว่ะกูเองเอาแบบที่เด็ดเลยนะอยากเป็นลมหายใจของเธอจังในฐานะลมตดก็ได้ อันนี้ได้ชัวร์นี่ส่งไปเลยเฮ้ยเขาไม่ค่อยตอบเราอ่ะคนเนี้ยเขาเป็นคนดูเยอะมากเลยคนเนี้ยเฮ้ยเขาฆ่ามามึงโดนเมินไหนออนไม่สวยไอ้แก่หน้าปลอมแต่งหน้าหนาเขาด่ามากูรู้ในใจเขาคิดงี้ เขาไม่เขานี่เขาบอกเดี๋ยวหาแบบ เอาประสาทไป อนันต์จุดเป็ดครับไอจี เขากัดเขายอยสนใจกินโอมากาเสะไหมครับ
พี่เพชรขอบคุณค่ะ
พี่เบสถามจริงๆนะซื้อกระเป๋าพี่อ่อนเนี่ย
ออก เฮียถามเยอะถามเยอะอยากรู้เยอะ
น้องเขาเป็นคนดีว่ะเดี๋ยวกูเข้าไปหาน้องเขาหน่อยน้องพลอยค่ะน่ารักจริงๆเลย
วิศวะหลงมาห้องนี้หน่อยครับเราเวล24แล้วว่ะอุ้ยอันยองชินเจ้าเหวขอยืมเงินได้ไหมเราอย่าเอาแบบเงินเข้าอย่างเดียวเว้ยอันนี้แบบลองวัดใจอะ
เฮ้ย อันนี้มุกหรือเปลือกหอย
อ่ะไม่ได้ฟัง
แต่เขาอุตส่าห์พูดกับเรานุ้ยออนเอาไป 5,000แล้วกันคนนี้แบบอยู่ในตัวเลือกครับทุกคนรอขอเลือกก่อนว่ามึงเหมาะกับคนนี้เว้ยไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
ไอ้เป็ มึงนี่นะ
อุ้ยทำไมเหลือ60,000แล้ววะ
ก็มึงส่งให้ผู้หญิงไป30,000แล้วล่าสุดอ่ะ
30,000เลยเหรอ
กูเห็นนะเมื่อกี้กดไป10,000อ่ะ
เวอร์กูดูให้มึงอยู่
แต่มึงกดไปมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยโฟกัสผู้ชาย
มันมีคนที่เราฟอลไว้หนีเว้ย
เฮ้ยมึงจะดูอะไรนักหนามึงลากส่งนี่อ่ะกูไม่ไหวแล้วนะมึงส่งไป 20,000นะคนเนี้ยแม่งอีกทีหนึ่งหัวมึงนะหลุดแน่
โอเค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  โอเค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 โอ เคโอเค โอเคโอเคโอเค ชอบกินโอมากาเสะไหมคะเดี๋ยวมึงไปกินโอมากาเสะใช่ป่ะแล้วมึงก็ซูชิวางไว้บนไหล่อะไรเงี้ยนะครับ
เลอะกูอีก
คนนี้เลยใส่ทองด้วยเดี๋ยวมึงไปกันใช่ป่ะแล้วมึงไปนั่งอ่ะแล้วกูไม้ตีแล้วก็ทองมา
เปิดใจดิ
ส่งไปก่อนเอาไป10,000
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะครับผม
งั้นเหลือขโมยผัวมา ดูก่อนเขารับเราได้ไหม
ขโมยหัวมา ซ้อมไม่เอานะโอมากาเสะนะครับ
ไอ้เขารับไม่ได้ออนเขารับเราไม่ได้อ่ะ
แต่กูรับได้แต่กูรับได้
ฮะก็คือรับแข้งรับขาของ
เอาไปอีก10,000ต้องคนต้องได้โอมากาเสะกูจะเอาไม้ไปตีหัวเอาแล้วก็เอาทอง
ครับ
หารป่ะ
ให้มึงเลยเดี๋ยวกูจัดการ
โอเคขอจีได้ไหมคะ
ว้าว WAG ฮะฟ้องสแวักครับฟ้อง
ไม่ได้ยินข้ามเลย FRJCWZ หาจีเข้าไป
เฮ้ยพอแล้วมึงอะเป็นโอ้โหพอไม่ได้เลย
เหลือ 25,000 แล้วมือมันลั่นป่ะอ่ะ 25,000มึงให้ใครคนสุดท้าย
กูกดเองมึงเนี่ยไม่ต้องยุ่งก็ขอมาแล้วไงเมื่อกี้เนี้ย
ขอไอจีมึง ON อะไรนะให้เขาฟอร์มมา
ONN โง่
ได้ดีครับขอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แหมมีบินด้วยไอ้สัตว์
อีกแล้วผมอะฟอมาหน่อยเดี๋ยวฟอกลับจริงจังปะเนี่ย
เฮ้ยดูก่อนเขาฟอร์มว่าเขาฟอร์มเดี๋ยวดูเฮ้ยเขาฟอร์มมาแล้วออนเขาฟอร์มมาแล้วได้แล้วทุกคนวันนี้ไอออนได้แล้วครับ
เฮ้ย มือไม้สั่นอะฟอไปแล้วนะซอฟอไปแล้วนะซอแล้วนะโอ้ยขอบคุณนะซอ
ให้อีกหมื่นรวยได้ผู้ชายแล้ว
โอมากาเสะปะล่ะ
รอยสักด้วยออนมึงโดนแน่มึงโดนรอยสักแน่เหลือกูให้กูยังไม่ได้
อะไรนะ
ให้อีก10,000อะ อีก10,000เดี๋ยวทักไปนะอย่าแอบซูมนมในไอจีนะอย่าทำเหมือนกูนะ เดี๋ยวทักไปนะคะเหลือ 5,000 สุดท้าย
พี่ฟ้าสวัสดีค่ะโอ้
ฟอร์มาหน่อย
โอ้
อย่าเปิดเพลงกูโดนลิขสิทธิ์อย่าค้างกูโดนเหลือง
พี่เป็ดขอบคุณนะค่ะพี่เป็ด
กูเครียดว่ะแม่ง
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปหาผู้ชายด้วยเงิน 30,000 ได้ไปกินโอมากาเสะอยู่จริงเขาฟอร์มไปจริงพอกลับไปแล้ว
10,000อะของผู้ชาย20,000อีเป็ดส่งให้ผู้หญิงหมดเลย
แล้วก็อันนี้มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมึงยังไม่รู้
อะไร
เงินเดือนมึงนะ
ฮะ
เงินเดือนมึง
มึงไม่บอกน้องพลอยเมื่อกี้นี้เราเอาตังค์มาให้กูด้วย
เงินเดือนนี้ก็ถือว่าให้ผู้ชายแล้วอ่ะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรารู้กันต่อไปนะครับจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าการไปกินโอมากาเสะของออนเนี่ยเป็นยังไงมีความสุขไหมได้จับมือกันหรือเปล่าไปดูหนังกันหรือเปล่าหรือแบบ เดี๋ยวรอลุ้นเอานะครับไม่นานนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไม่เอามาจะสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะออนอย่ารู้ตูดกูดิ ไม่เอามาจะสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนฟอยจีน้องพลอยก่อน
บอกน้องพลอยเอาตังค์ให้กูด้วย
ชอบดู Netflix ไหมครับเป็ดพลอย
รีโมท Netflix ของกู
อะไรนะ
กูชวนน้องกูดูด้วย